ผู้ว่าพาทึ่งทึ่ง
ดังคำกล่าวที่ว่านอนลำพูน1คืนอายุยืนเพิ่ม1ปีโอ้โหเป็นยังไงครับวันนี้เข้าวันที่5แล้วผมก็น่าจะอายุยืนขึ้นอีก5ปีมั้งครับโอ้โหซึ่งวันนี้ครับชาวเมดอินไทยแลนด์มาเยือนลำพูนทั้งทีนครหริภุญชัยอันเก่าแก่แห่งนี้ส่วนวันนี้เราจะไปทึ่งกันที่ไหนอย่างไรเราไปถามท่านผู้ว่าพินิจหานพาณิชย์กันเลยดีกว่าครับ
ครับ ท่านผู้ชมนอกเหนือจาก ได้เที่ยวชม สิ่งมหัศจรรย์ของจังหวัดลำพูนแล้ว ท่านจะได้มีโอกาสสัมผัสกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวล้านนาในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูนโดย พักที่อุโมงค์โฮมสเตย์ซึ่งเป็นโฮมสเตย์แห่งแรกที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นและผ่านมาตรฐานสากลของการเป็นโฮมสเตย์
ฟังแค่ชื่อก็แปลกแล้วนะครับว่าอุโมงค์โฮมสเตย์ครับโอ้โหหรือมันจะเป็นโฮมสเตย์ที่ต้องนอนในอุโมงค์หรือเปล่าครับเนี่ยแหมนั่นมันหนูท่อแล้วมั้งครับอ้าวอย่างนี้แล้วมันจะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนเนี่ยอ่ะไม่ต้องคิดไกลขนาดนั้นดีกว่าครับจริงๆแล้วอุโมงค์โฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ในตำบลอุโมงค์เขตอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับแต่เป็นโฮมสเตย์แต๊ๆนะครับที่ชาวบ้านเขาร่วมแฮงร่วมใจกันฮือครับแหมพูดแล้วผมเหมือนคนเหนือไหมครับเนี่ยมันดูแปลงๆครับอ่ะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันเลยทีเดียวไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเนี่ยครับ
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่อุโมงค์โฮมสเตย์นะเจ้า อุโมงค์โฮมสเตย์ของเราก็คือเป็นชุมชนที่ก่อตั้งกันขึ้นมา มีทั้งหมดสมาชิกทั้งหมดอยู่ 8 หลังคาเรือนนะเจ้า การมาพักที่อุโมงค์โฮมสเตย์นะเจ้า นอกจากจะเรียนรู้ทางการเกษตรแล้ว ท่านยังจะได้ศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวล้านนาเฮาตัวนะเจ้า สมาชิกของกลุ่มอุโมงค์โฮมสเตย์ของเฮานะเจ้าก็ประกอบไปด้วยบ้านสมาชิกทั้งหมด 8 หลังนะเจ้า ซึ่งสมาชิกทั้งหมด 8 หลังนี้แต่ละหลังก็จะมีกิจกรรมประจำบ้านอยู่นะเจ้า อย่างเช่นบ้านสวนจินดานี่นะเจ้า เจ้าของบ้านเปิ้ลก็คือคุณป้าจินดา นักท่องเที่ยวมาพักที่นี่กิจกรรมของเปิ้ลก็คือว่าแนะนำอาหารพื้นเมืองต้านโรคนะเจ้า และบ้านที่ 2 คือบ้านโอชาวัดของคุณลุงอินแก้วนะเจ้า กิจกรรมของเปิ้ลก็คือการเลี้ยงไก่ชนพันธุ์พื้นเมือง และก็การปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะเจ้า ส่วนบ้านที่ 3 ก็คือบ้านกันท่าอุโมงค์ กิจกรรมของเปิ้ลก็คือสารยอ หรือว่าทางเหนือเปิ้ลฮ้องว่าจ๋ำนะคะ คืออาวุธชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับดักสัตว์น้ำนะเจ้า ส่วนบ้านสิริกิจกรรมแนะนำก็คือพื้นฐานลีลาศเพื่อสุขภาพ และการทำของเล่นละอ่อนสมัยโบราณนะเจ้า ทางท่านมาก็คือบ้านดอกไม้เมือง กิจกรรมก็คือว่าสอนศิลปะพื้นบ้านการเย็บกระทงจากใบตองนะเจ้า งานประดิษฐ์จากใบตองนะคะ ส่วนบ้านที่ 6 ก็คือบ้านตะวันเจ้า กิจกรรมก็คือสอนสานสัตว์แยงหรือเสือนะเจ้า ส่วนบ้านที่ 8 คือบ้านเกตวานี้กิจกรรมของเปิ้ลก็คือการตัดตุงนะเจ้า ตุงก็คือของสิ่งหนึ่งที่ใช้ใน พิธีก่อเจดีย์ทรายเปิ้ลปักบนทรายในเทศกาลสงกรานต์นะเจ้า
ถ้าเกิดผมอยากพับเป็นเนี่ยผมต้องไปบ้านไหนครับ
มาบ้านป้าเลื่อนนะเจ้าแล้วก็บ้านป้าสุธีการ
ป้าเลื่อน
บ้านเกตวา
คืนเดียวนี่พับเป็นไหมครับ
ค่ะแป๊บเดียวก็เป็นแล้วเจ้า
อ๋อ
<laughs>
ถ้ามาพักบ้านยาย ยายมีกิจกรรมคืองานใบตองงานประดิษฐ์ดอกไม้ตองแบบอุ้ยสอนหลานยายสอนหลานให้ชมเจ้า
มันสานยากไหมครับ
บ่ยากก็ได้แม่นถ้าเป็นแล้วมันก็บ่ยากนะ ถ้าจะฝึกใหม่นี่มันก็ยากหน่อย
ใครมาก็พับเป็นเลยใช่ไหมครับ
เป็นได้แม่สอนได้ <laughs> ไม่ยาก
ยากไหมไม่ยาก
ง่าย
เอ๊ว่าแต่ถ้ามีเพื่อนบ้านหลังอื่น อยากจะเข้าร่วมกับกลุ่มอุโมงค์โฮมสเตย์นี่จะต้องทำยังไงกันบ้างล่ะครับพี่ต้อยครับ
เจ้านี่ก็คือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอุโมงค์โฮมสเตย์นะเจ้า ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่นะเจ้าเพิ่งสดๆร้อนๆน้องใหม่ของอุโมงค์โฮมสเตย์เฮานะเจ้าก็คือคุณคณาวุฒิบ้านของเปิ้ลก็คือเฮือนบุรีนะเจ้า
สวัสดีครับ
คิดยังไงถึงจะมาสมัครเป็นสมาชิกของอุโมงค์โฮมสเตย์ครับ
อยากให้ตำบลของอุโมงค์เนี่ยเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วก็ถ้าใครมาพักที่โฮมสเตย์ของกลุ่มตำบลอุโมงค์ก็จะได้มีกิจกรรม ทำตัวนะครับ อย่างบ้านผมก็เสนอในเรื่องของดนตรีพื้นเมืองแล้วก็การจักสานครับ
เกณฑ์ในการเลือกเนี่ยพี่เลือกยังไงครับว่าใครจะมาเป็นสมาชิกของอุโมงค์โฮมสเตย์ได้
มาตรฐานโฮมสเตย์ที่จะรับเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 3 มาตรฐานคือว่าห้องนอน ห้องน้ำห้องครัวต้องสะอาด และที่สำคัญที่สุดก็คือ ฐานจิตใต้สำนึกของเจ้าของบ้านจะต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้ออาทรต่อแขกผู้มาพักเปรียบเสมือนญาติคนหนึ่งเจ้า
บ้านเฮือนบุรียินดีต้อนรับและก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านครับ
และนอกจากจะได้มาพักใช้ชีวิตใกล้ชิดกับชาวบ้านขนาดนี้แล้ว ที่นี่นะครับยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หลายอย่างครับ เช่นการนมัสการวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนานของตำบลนะครับ เช่น วัดเชตวันหนองหมู และวัดชมมณฑปพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งมีการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวที่วัดนี้ประมาณเดือนตุลาคมของทุกๆปีครับ จากนั้นก็มีการเข้าชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดูการเลี้ยงวัวพิเศษอย่างโคขาวลำพูน การเลี้ยงหมูหลุม แล้วก็ผักปลอดสารพิษ ชมงานฝีมือของชาวบ้าน การสานเสื่อจากเปลือกไม้แหย่งตากแห้งครับ
น้องเจ้าตอนนี้พี่ก็ขอแนะนำคุณบุญช่วยนะเจ้าซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่เปิ้ลดูแลเกี่ยวกับศูนย์เกษตรแห่งนี้นะเจ้า ถ้าจะได้เดี๋ยวจะขอรบกวนคุณบุญช่วยช่วยอธิบายการเลี้ยงหมูหลุมนะเจ้า
การเลี้ยงหมูหลุมนะครับของศูนย์เรานะครับเลี้ยงเพื่อที่จะให้หมูเป็นคนทำปุ๋ยให้เราใช้ระยะเวลาประมาณ 4 เดือน โดยที่เราพร้อมที่จะเลี้ยงหมูขายออกไปเสร็จแล้วเราถึงจะเอาปุ๋ยจากที่หมูทำให้เราตรงนี้ไปสู่กระบวนการปลูกในแปลงผักของเรา โดยขั้นตอนในการทำเนี่ยเราจะหาวัสดุง่ายๆในพื้นที่ของเรา โดยที่ หาง่ายและสะดวกอย่างเช่นในพื้นที่บริเวณของตำบลอุโมงค์เนี่ยจะมีแกลบค่อนข้างเยอะเราเลยใช้วัสดุคือแกลบข้าวเนี่ยในการปูพื้น ง่ายแล้วก็สะดวกตรงนี้นะฮะโดยมีราคาต้นทุนค่อนข้างต่ำโดยที่ปุ๋ยตรงเนี้ยถ้าเราได้ออกมาเนี่ยประมาณร่วมคือประมาณ1ตันถึง1ตันครึ่งตรงนี้นะฮะ
มาศูนย์เกษตรเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนอกจากจะดูหมูหลุมแล้วที่นี่เราก็ยังเลี้ยงวัวชื่อดังของละปูนที่ใช้ในพิธีแรกนาข้าวนะเจ้าก็คือวัวพันธุ์โคขาวละปูนนะเจ้า
และหลังจากที่เที่ยวชมมาทั้งวันที่อุโมงค์โฮมสเตย์แห่งนี้ครับก็จะจัดขันโตกพร้อมสล้อซอซึงรับรองนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นครับแบบเป็นกันเองแถมยังได้ร่วมลงมือทำอาหารเมืองด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและก็เป็นกันเองเหมือนกับว่าเรามาเยี่ยมบ้านญาติอย่างนั้นแหละครับ วงสล้อซอซึงที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรดาลูกๆหลานๆในชุมชนครับที่มีความสามารถในการเล่นดนตรีครับพี่ต้อยแกบอกว่าอยากช่วยส่งเสริมให้เด็กๆมีรายได้แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำจะได้ไม่นอกลู่นอกทางแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ดนตรีพื้นบ้านเหล่านี้มีผู้สืบทอดต่อไปนั่นเองครับ
แล้วชอบอะไรของที่นี่ครับ
ชอบวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็ความเป็นกันเองของคนที่นี่อะค่ะ
ก็อยากให้ลองมาดูที่ อุโมงค์โฮมสเตย์นะคะ แล้วก็คุณจะได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด อุโมงค์โฮมสเตย์ Made in Thailand ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าอุโมงค์โฮมสเตย์แห่งนี้ครับจัดตั้งจากชุมชนบริหารงานแล้วก็จัดการทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งยังส่งเสริมคนในชุมชนนี้ทุกด้านเท่าที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาจะทำได้นะครับเห็นอย่างนี้แล้วมันน่าจะสนับสนุนจริงๆนะครับและวันนี้พี่ต้อยเขามีของรางวัลมาร่วมสนุกกับชาวเมดอินไทยแลนด์อีกด้วยจะเป็นอะไรเราไปถามพี่ต้อยกันดีกว่าครับ
10สายแรกที่โทรมาตอบคำถามได้ถูกต้องว่าอุโมงค์โฮมสเตย์ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังนะเจ้า จะได้รับส่วนลดค่าที่พัก 10% เจ้า อุโมงค์โฮมสเตย์ Made in Thailand เย้